วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับ กับ Apex Legends News ซึ่งภายในวันนี้นะครับ เราก็มีข่าวสารเจ๋งๆ จะมาบอกกันภายในคลิปนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย Let's go มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือการปรับ balance หรือว่า nerf ตัวละครใหม่ในซีซั่น10 นั่นก็คือ Seer นั่นเองนะฮะ การเปิดตัวของ Seer ในซีซั่น10 นี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามาแรงแซงทางโค้งจริงๆเลยนะครับ ด้วยความที่ skill ของเขาเนี่ยครบเครื่องครบครัน ค่อนข้างที่จะ OP เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่า patch หน้าเนี่ย Seer เนี่ยไม่รอดแน่นอนครับ โดยในเว็บไซต์ Reddit Community ของเกม Apex Legends ทาง dev นะฮะ ก็ได้ออกมาตอบคำถามกับทางผู้เล่น ซึ่งก็ได้มีผู้เล่นนะครับ ได้ถามกับ dev ว่าเจ้าตัวละคร Seer ตัวนี้เนี่ยจะมีการปรับ balance ในอนาคตหรือเปล่า แล้วทาง dev ก็ตอบไปว่า อย่างที่คุณได้เห็นกันว่าตัวละคร Seer เนี่ยหลังจากที่เขาได้เปิดตัวในซีซั่น10 ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มี skill หรือว่าความสามารถที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลย และด้วยการที่มันมี skill หรือว่าความสามารถที่ค่อนข้างที่จะเก่งขนาดนี้เนี่ยเราจะทำการปรับ balance ตัวละครตัวนี้ลงหน่อยใน patch หน้า จากการตอบของ dev อันนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้ได้ว่าใน patch ที่มันใกล้จะถึงนี้นะครับ Seer เนี่ยจะโดนปรับ balance หรือว่า nerf ความสามารถของเขาลงอย่างแน่นอนฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วยมากๆนะครับที่เขาเนี่ยควรจะปรับ balance หรือว่า nerf ความสามารถของเจ้าตัวละครตัวนี้ลง เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยคือมันครบครันมากๆนะครับเหมือนเอา skill ของหลายๆตัวเนี่ยมารวมกันอยู่ในนี้ตัวเดียวนะและแถม skill ultimate ของเขาเนี่ย cooldown มันน้อยมากๆเลยนะครับก็ต้องรอดู patch ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับว่า Seer เนี่ยจะโดน nerf อะไรกันบ้าง ต่อมาก็คือข่าวเกี่ยวกับการ nerf ปืนปืนหนึ่งนะครับนั่นก็คือปืน Prowler ฮะจากการตอบคำถามของ dev ภายในเว็บไซต์ Reddit นะฮะก็ได้มีผู้เล่นเนี่ยถามกับทาง dev ว่าปืน Prowler เนี่ยจะมีการ nerf หรือว่าปรับ balance อะไรมันบ้างหรือเปล่าครับและทาง dev ก็ตอบกลับไปว่าเราเนี่ยจะทำการ nerf เจ้าปืน Prowler เร็วๆนี้ ซึ่งก็ confirm ได้เลยนะครับว่าปืน Prowler ใน patch หน้าเนี่ยจะถูก nerf อย่างแน่นอนครับจากความเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับปืน Prowler นะครับจากที่มันเนี่ยได้ออกมาจาก AirDrop แล้วผมได้ลองใช้มันเนี่ยต้องบอกว่ามันรู้สึกไม่แตกต่างจากตอนที่อยู่ใน AirDrop สักเท่าไหร่เลยนะครับอาจจะแตกต่างกันสักนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันคล้ายกับตอนอยู่ใน AirDrop มากเลยนะซึ่งก็ต้องมารอดูกันใน patch ที่จะถึงนี้นะครับว่า Prowler เนี่ยจะโดน nerf อะไรเพิ่มกันบ้างแล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือข่าวของการปรับ Max Level เพิ่มในอนาคตนั่นเองฮะซึ่งทาง dev นะฮะก็ได้ออกมาตอบภายใน Reddit นะครับว่า ระบบ Level Cap หรือว่าการปรับ Max Level เนี่ยพวกเราเนี่ยได้วางแผนที่จะทำมันอยู่แล้ว แต่ว่าพวกคุณเนี่ยอาจจะต้องรอกันอีกสักนิดนึง เพราะในตอนนี้มันยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบแล้วก็พัฒนาระบบอยู่ ซึ่งก็ confirm แน่นอนนะครับว่าระบบ Level Cap หรือว่าการปรับ Max Level เพิ่มเนี่ยมันจะมีภายในอนาคตแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนไหนก็ไม่รู้นะ เพราะตอนนี้เนี่ยเขากำลังทดสอบระบบแล้วก็พัฒนามันอยู่นะฮะ แต่ผมคิดว่าก็อาจจะไม่นานนะ อาจจะช่วงกลางซีซั่นหรือไม่ก็ไปซีซั่นหน้าเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับสำหรับระบบการปรับ Max Level เพิ่มนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นระบบที่ผู้เล่นเก่าหลายๆ คนเนี่ยอยากให้มีมากๆเลยเนาะ เพราะเราเนี่ยชะงักอยู่ที่เลเวล 500 กันมานานมากแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าระบบนี้เข้ามาเนี่ยเราก็อาจจะได้กล่อง หรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้นะ ซึ่งก็ต้องมารอติดตามกันดูครับ และนี่ก็คือข่าวสารของ Apex Legends News ในวันนี้นะฮะ คุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม LCT มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย จบ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. But why is you lying?